เมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมไปชมสกู๊ปดีๆที่ส่งตรงมาจากประเทศสเปนนะครับ คุณเจมส์ลาลิก้าและก็ทีมงานคุณภาพจากสเปนนั้นได้ส่งเรื่องราวที่น่าสนใจกลับมาให้แฟนคลับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราได้ตามติดอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะครับ เมื่อฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกของเราปิดฤดูกาลนะครับ โค้ชใหม่สันติไชยเผือกพร้อมไปด้วยครอบครัวนะครับ ก็เดินทางไปให้กำลังใจเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาถึงประเทศสเปนเลยทีเดียวนะครับ ได้มีโอกาสไปให้กำลังใจมุ้ยในการฝึกซ้อมข้างสนามนะครับ และที่สำคัญนะครับ น้องต้นกล้านะครับ ก็เป็นแฟนคลับตัวยงของพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาด้วย นอกจากนั้นนะครับ จะพาไปฟังบทสัมภาษณ์ของโค้ชใหม่สันติไชยเผือกนะครับ
อ่ะ
โค้ชใหม่นะครับ
บอก
เป็นนักเตะที่เคยมีประสบการณ์ในการออกไปค้าแข้งที่สิงคโปร์และไปต่อสู้ด้วยตัวคนเดียวมาเช่นเดียวกับเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับ
บอกกับ คุณเบิร์ตหน่อย
ก็น่าจะมีเทคนิคและก็ประสบการณ์ดีๆที่นำมาฝากเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดา รวมไปถึงมุมมองของการเป็นโค้ชของโค้ชใหม่สันติไชยเผือก ที่อาจจะให้คำแนะนำเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาได้ในการต่อสู้พื้นที่ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในสโมสรอัลเมเรียครับ ไปฟังสกู๊ปดีๆจากพี่เจมส์ลาลิก้ากันเลยดีกว่าครับ
เป็นครั้งแรกครับที่มาที่สเปนครับ
อ๋อทำไมถึงเลือกมาที่สเปนสาเหตุพ่อมุ้ยหรือเปล่า
ใช่เลยครับสาเหตุหลักเลยครับ
ส่วนหนึ่ง โอเคแสดงว่าเป็นห่วงเป็นใยอยู่ใหม่ตอนนี้เป็นเทรนเนอร์ผู้ช่วยเทรนเนอร์นะครับของสโมสร
<laughs> ผู้ช่วยครับ ครับ
เอส ซี จี
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับการที่สโมสร
ปีนี้ก็ค่อนข้างตะกุกตะกักหน่อยครับก็มีการเปลี่ยนโค้ชด้วยครับแล้วช่วงที่เราไม่มีโค้ชด้วยอะครับ
อ่าฮะครับเราต้องต้องทำหน้าที่หนักมากน้อยแค่ไหน
ใช่ครับก็ช่วงที่มุ้ยยังอยู่ในเลกแรกครับก็มุ้ยก็ช่วยทีมได้เยอะมากในเลกแรกที่เรายังหัวตะอยู่อันดับหนึ่งอยู่ครับตอนที่มุ้ยยังอยู่เมืองไทย
ครับ นั่นว่าหมายถึงว่าการไม่มีธีรศิลป์ในทีม เอส ซี จี เนี่ยส่งผลกระทบค่อนข้างมาก
ครับค่อนข้างมากเลยครับ
ครับแล้วมุ้ยครับเป็นยังไงได้ติดตามผลงานของเมืองทองไหมครับช่วงที่เรามาค้าแข้งอยู่ที่นี่ครับ
ครับผม ก็ได้ติดตามครับ บ่อยๆครับก็ถ้า มัน สามารถดูดูโดยไม่กระตุกอะไรเงี้ยก็ก็ส่วนใหญ่ก็จะดู
มุ้ยดีใจไหมครับ ได้เจอกับใหม่
ครับก็ดีใจครับก็มีพี่ใหม่มามาดูมาอะไรเงี้ยก็
รู้สึกอบอุ่นขึ้นไหม
ใช่รู้สึก
ดีขึ้น
เป็นกลุ่มใหญ่มากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่า เออพี่ใหม่ก็ยังแบบ ยังติดตามผลงานยังเอาใจช่วยอยู่ครับ
สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยนะครับมุ้ยไม่ได้เล่นมาสักระยะหนึ่งละนะครับก็การทำงานการฝึกซ้อมในแต่ละวันเป็นอย่างไรกันบ้าง
ครับ ก็ยังพยายามครับพยายามทำเต็มที่อะไรเงี้ยก็ปัญหาก็ยังคล้ายๆเดิมก็คือ
ครับ
บางครั้งยังยัง ยังฟังจุดประสงค์ทั้งหมดไม่ออกยังตีความหมายของจุดประสงค์ใน ในการฝึกซ้อมหรือว่าในสถานการณ์นั้นๆยังยังทำได้ไม่ดีเท่าไรด้วยด้วยปัญหาเรื่องภาษา
แล้ว
อืม
ผมก็
แล้วอย่างนี้คุณใหม่ครับในฐานะที่ใหม่เป็นผู้ช่วยโค้ชแล้วก็ต้องแปลภาษา
ครับ
มีคำแนะนำอะไรน้องไหมครับโอเคมันอาจจะไม่เหมือนกันนะอังกฤษกับสเปน
ก็ ครับผมใช่ฮะ
มีคำแนะนำอะไรบ้าง
ก็ผมก็ติดตามมุ้ยตลอดนะครับ ตอนอยู่เมืองไทยก็ดูทุกนัดนะครับ แทบจะทุกนัดเลยที่มุ้ยลงนะครับ ก็มุ้ยจะเล่นเพื่อทีมส่วนใหญ่แล้วเขาจะเต็มที่แล้วก็เล่นเพื่อทีม คือด้วย character ของเขาที่เขาอยู่เมืองไทยด้วยครับ แต่คือแต่เรามาอยู่ที่เนี่ยด้วยความที่เป็นต่างชาติและเป็นศูนย์หน้าครับ บางทีเราต้องเล่นเพื่อตัวเองมากขึ้นหน่อยครับแต่ว่าผมเข้าใจครับบางทีโค้ชทุกคนต้องการที่จะสั่งอะไรไปแล้ว
อืม
ผู้เล่นที่ทำตามได้ เขาก็จะเลือกผู้เล่นที่สามารถที่จะทำตามหัวข้อที่โค้ชให้ไปได้ก่อนนะครับ แล้ว
เออเรียกผู้เล่นที่สื่อสารได้
เข้าใจ
สื่อสารได้และเข้าใจครับ
เข้าใจ ก็เรียกว่าไล่เรียงตาม
ใช่ครับความเข้า
น้ำหนักความเข้าใจ
นะฮะ ครับ
นะครับ มุ้ยก็ก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้ภาษาสเปนเราไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ตอนนี้มันพัฒนาไปสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะ
ก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ แต่ว่าไม่ไม่ได้พัฒนาแบบโอ้โหฟังรู้เรื่องทุกคำอะไรเงี้ยไอ้คำที่ใช้ใช้บ่อยๆ หรือว่าได้ยินบ่อยๆอะไรเงี้ยก็ก็อย่างที่ผมก็จะกลับมาถามพี่ว่ามันคืออะไรคำเนี้ยคือได้ยินบ่อยมากในสนาม หรือว่าไอ้คำนี้ใช้ตอนเนี้ยแล้วความหมายมันจะคืออะไรอะไรเงี้ย
อ่าสื่อหลักที่เมืองอเมเรียครับลาโบสเอเมเรียก็วันนี้มีมีการเล่นประเด็นเรื่องของการการย้ายทีม เพราะว่าตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมจะมาถึงแล้วนะครับ ถามว่ามุ้ยมีมีแผนหรือว่ามีความคิดที่จะจะไปเล่นให้กับทีมอื่นไหมหรือว่ายังไงฮะยังอยากที่จะสู้ต่อที่นี่
ก็ยังไม่ได้คิดอะไรนะผมว่าตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยก็ผมเชื่อว่านักฟุตบอลทุกคนก็ต้องการการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอนะก็จะเห็นหลายๆคนที่ย้ายออกย้ายออกไปหรือว่าหาทีมใหม่เพื่อต้องการโอกาสในการลงเล่นอะไรเงี้ยมันผมว่ามันก็เป็นการตัดสินใจที่มันลำบากเหมือนกันนะคือแบบคือตอนเนี้ยผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ผมก็อยากลงเล่นในทุกๆสัปดาห์ แต่ว่าเราก็ต้องมาดูกันอีกทีว่ามันมันจะเป็นยังไงกับโอกาสที่มันมีอยู่หรือว่าโอกาสข้างหน้าตัดสินใจมันมันก็ต้องใช้เวลาในการตัดสินใจ
ยอมรับแต่มุ้ยผมเชื่อว่าด้วยระดับฝีเท้าอย่างมุ้ยเขาต้องรอโอกาสนะครับ ถ้าโอกาสมาแล้วมุ้ยคว้าไว้ได้มันก็น่าจะได้ลงได้สม่ำเสมอขึ้นนะครับ คือเขาไม่แตกต่างจากนักบอลในทีมเลยครับ ตอนนี้
ผมกำลังจะถามว่าเท่าที่ดูการฝึกซ้อมเนี่ยนะครับ คือไม่ได้แตกต่างเลย
คือตอนนี้ผมไม่ดูไม่แตกต่างเลยเพราะตอนที่มุ้ยไปที่เมืองไทยผมก็ไปนั่งดูคือช่วงนั้นมุ้ยดูยังดูแบบขะเขินบ้างยังมีอารมณ์แบบชัดยังชัดกว่านี้ครับว่า
ครับ
ยังใหม่กับทีมด้วยครับในอารมณ์ตอนนั้น แต่ตอนนี้มุ้ยดูกลมกลืนมากครับ ดูเป็นนักบอลที่ไม่แตกต่างไม่ไม่ถ้าไม่บอกว่าเป็นธีรศิลป์ว่ามาจากเอเชียมาจากเมืองไทยก็คือ
ก็ดูเผินๆก็
ดู
ก็ดู
ไม่รู้
ครับ
เผินๆก็ผิวดำๆ
นึกว่าเทียววี่นะ
<laughs>
<laughs> ผิวไม่ไหม้
ลาลีกาดูเหมือนเราจะเป็นตัวตัวที่สามสำหรับกองหน้าตัวเป้านะครับ ทีนี้มันจะมีความแตกต่างระหว่างลาลีกากับอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์นั่นก็คือโกปาเดเลครับเขาบอกว่า มันน่าจะเป็นโอกาสของมุ้ยในการลงเล่นมองถ้วยนี้ยังไงครับ ถ้าหากว่าเราจะได้รับโอกาสจากฟรานซิสโกโรดริเกซให้ให้เป็นกองหน้าตัวหลักในในรายการนี้
ครับก็ ก็อย่างที่ผมบอกครับก็มีลาลิก้า กับโคปาเดเล ในในสเปนมีแค่สองถ้วยเนี่ยผมว่าไอ้สองถ้วยเนี้ย นอกจาก ทีมใหญ่ที่ไม่มีลุ้นในลาลิก้าอะไรเงี้ยครับทุกทีมก็จะตั้งความหวังกับโคปาเดเลผมว่านะก็ ทุกทีมก็พยายามตั้งความพยายามเข้าไปรอบให้มันลึกที่สุดอะไรเงี้ยก็ เชื่อว่าอาเมเรียก็จะเป็นหนึ่งในทีมแบบนั้น ก็อย่างที่ใหม่บอกก็รอโอกาสคือถ้าโอกาสมา ก็ต้องพยายามคว้าให้ได้อะ
อืมอาถามใหม่บ้างครับ ในฐานะที่ใหม่เคยเล่นที่สิงคโปร์
ครับ
ชีวิตการค้าแข้งคือมันอาจจะไม่เหมือนซะทีเดียวอะสิงคโปร์กับสเปนนะครับ
ครับ
แต่ว่าการที่เราเป็นนักเตะต่างชาติต้องไปอยู่ที่นั่นต้องฝึกซ้อมกับนักเตะที่ไม่ใช่ชาติเดียวกับเรา
ครับ
มันปัญหามันเยอะมากน้อยแค่ไหนครับโดยเฉพาะในช่วง
คือ
สามสี่ เดือนแรกผมว่ามันน่าจะเป็นเป็นเรื่องที่น่าน่าสนใจมาก
ใช่ครับ ก็คืออย่างที่บอกครับ ตอนแรกในช่วงเวลาแรกเราต้องผ่านจุดแรกให้ได้ ทั้งภาษาทั้งอาหาร คือผมมาเห็นคือโอ้โหย้อนกลับไปคือคล้ายๆกันเลยฮะ ต้องอยู่คนเดียวทำอาหาร คือทุกอย่างอย่างที่มุ้ยกำลังประสบอยู่ครับ คือช่วงแรกเราต้อง ผ่านให้เพื่อนยอมรับให้ได้ก่อนในช่วงเวลาแรก แต่ผมเชื่อว่ามุ้ยทำได้ครับ ทั้ง
อืม
อาหารการกินคือเราต้องทำคนเดียวอยู่คนเดียวคืออารมณ์นี้เลยฮะ คือแต่เราถ้าเราผ่านช่วงเวลาแรกเพื่อนยอมรับได้ทุกอย่างเราจะผมว่าเราอย่างที่มุ้ยบอกครับ ถ้าอย่างที่ผมบอกตอนแรกถ้ามีโอกาสได้ลงเล่นสม่ำเสมอแล้วเพื่อนยอมรับ คือทุกอย่างชีวิตมันจะไปได้เรื่อยๆครับ
อืม
แล้วก็ได้เล่นสม่ำเสมอ
ใหม่ทำยังไงครับในช่วงแรกให้เพื่อนเพื่อนร่วมทีมยอมรับ
คือต้องในสนามอย่างเดียวครับ ฝีเท้าแล้วจากจากการฝึกซ้อม คือพอเพื่อนยอมรับทุกอย่าง ผมไปตอนแรกเนี่ย ผมช่วงนั้นไม่ได้ติดทีมชาติด้วยอะไรด้วย คือไปช่วงแรกเพื่อน สิงคโปร์ยังแบบยังสงสัยในฝีเท้าครับ แต่พอช่วงหนึ่งเราผ่านไปได้ เราส่งให้เพื่อนยิงมีการทำประตูได้ ทั้งการเล่นเราชนะเรื่อยๆ คือทุกอย่างมันจะเพื่อนจะยอมรับ แล้วก็การส่งบอลทุกอย่างมันจะมันจะ smooth ในสนามและทุกอย่างการใช้ชีวิตทุกอย่างเพื่อนก็จะมารับมาส่งคือเขาก็จะดูแลเรานอกสนามไปด้วยครับ ผมจากที่ผมดูอเมริกาคือเขาไม่ได้เป็นทีมที่มีทีมเวิร์กอะครับ คืออย่างปกติเรามุ้ยส่งไปนะฮะถ้าอย่างที่อยู่เมืองไทยอะครับมุ้ยส่งไปเดี๋ยวที่อยู่เมืองทองมุ้ยส่งไปเดี๋ยวบอลจะต้องกลับมาที่มุ้ยอีกอะครับแต่อยู่อเมริกาคือบอลส่งไปมุ้ยคือมุ้ยเบิ้ลไปบอลก็จะหายไปแล้วคือไม่กลับมาอีก แต่ว่า คืออย่างที่ผมพยายามบอกมุ้ยว่าเออบางทีต้องมีจังหวะเห็นแก่ตัวบ้างเพราะทีมมันไม่ได้เป็นทีมเวิร์คครับทีมมุ้ยบางทีเล่นพวกซองโก้พวกกองกลางพอให้บอลไปแล้วมันก็หายไปแล้วถ้ามุ้ยก็วิ่งไปตำแหน่งศูนย์หน้าละพอคืนบอลกลับไป แต่ว่าอย่างถ้าเขาอยู่เมืองไทยเนี่ยให้บอลเดี๋ยวบอลต้องกลับไปที่มุ้ยทำประตูแน่นอน
นั่นนั่นเป็นสาเหตุหนึ่งใช่ไหมครับที่ที่ทำให้ดูเหมือนว่ามุ้ยมีส่วนร่วมกับเกมน้อยแล้วก็เพื่อนไม่ค่อยให้บอลเป็นสไตล์ด้วย
ใช่ครับเป็นสไตล์ของทีมด้วยจากที่ผมดูก็คือเหมือนเขาไม่ได้เป็นทีมเวิร์คที่ออกข้างเดี๋ยวต้องเปิดเข้ามาคือบอลส่วนใหญ่คือเบิ้ลกลับไปเสร็จแล้วพวกนี้ก็จะ ไปที่เพื่อนร่วมทีมเสร็จบอลก็จะหายไปละจะยิงบ้างอะไรบ้างคือบอลจะไม่ไปจบที่ที่การเข้าทำสุดท้ายอะครับ
อ่าก็บอกสเปนซ้อมหนักมากตอนนี้เรา stable หรือยังครับในเรื่องของสภาพร่างกายซ้อมทุกวันเนี่ยมันมีช่วงย้วยไหมมีช่วงมีไหมหรือว่าตอนนี้มันปรับเข้ากับทีมได้เพราะว่าผมเชื่อว่าเมืองไทยซ้อมไม่หนักเท่าที่นี่
ใช่ครับ ก็มีครับช่วงแรก ๆ ก็ที่เจอเช้าเย็น อะไรเงี้ยคือก็
ครับ
ก็ยอมรับว่ามันใหม่ในช่วง Pre-season อะไรเงี้ย คือ คือก็ยอมรับว่ามันหนักกว่าที่ ที่เราเคยเจอมา แต่ว่า คือ ณ ตอนนี้ใน ในทุก ๆ วันที่ซ้อม อะไรเงี้ย ผมว่า มัน มันก็ ท ผมไม่ แทบจะไม่มีปัญหาเลยนะในการฝึกซ้อม ในการว่าหนักหรือเข้มข้นอะไรขนาดไหน อะไรเงี้ย คือผมว่าผมก็ปรับตัวได้อะ มีการเล่นเวต อะไรเงี้ย ก็
ครับ
คือพยายามทำไอ้สิ่งเหล่าเนี้ยมัน มัน มันช่วยเราด้วยในการแบบ โอเค มีการวัดความแข็งแรงของขาของอะไรอย่างเงี้ย คือ คือเขาก็จะทำเป็นมีข้อมูล เก็บข้อมูล เขาก็พัฒนากล้ามเนื้อไปด้วย แล้วเขาก็จะมาเช็กข้อมูลอีกทีหนึ่ง
น่าสนใจมากนะ
ใช่ครับ ก็เนี่ยครับ ก็พยายามทำเต็มที่อะ คือมัน มันช่วยพัฒนาเราอยู่แล้ว ไอ้ ไอ้สิ่งเหล่าเนี้ย คือทุกอย่างที่เจอ อะไรอย่างเงี้ย ก็เวลาฝึกซ้อมก็ ผมก็ทำเต็มที่ มัน มันก็สนุกนะ เพราะว่าเพื่อนร่วมทีมก็เต็มที่เหมือนกัน เราไม่ได้เต็มที่คนเดียว
อ่า
คือคนอื่นมันเต็มที่แล้วแบบเรามาเหยาะแหยะ มันก็จะรู้สึกว่าแบบเราทำอะไรอยู่ อะไรอย่างเงี้ยคือเรา
อ่า
พอเราเต็มที่ปุ๊บ พอเพื่อนร่วมทีมเต็มที่ ฝึกซ้อมมันอย่างเต็มที่ แล้วเราก็ทำเต็มที่ มัน มันก็ดูสนุกอะ เพราะทุกคน
แล้วชีวิตนอกสนามเป็นไงครับ
ก็ผมว่าผมมีความสุขนะ หมายถึง คือผมไม่มีปัญหาอะไรเลยอะนอกจาก
พอตัดตัดขาดจากฟุตบอลแล้วมันมัน
ผมไม่มีปัญหาอะไรเลยนอก
มันมีความสุขหรือ
นอกจากการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ผมว่าอันนั้นน่ะคือเป็นปัญหาเดียว แล้วมันก็เป็นปัญหาใหญ่ แต่หมายถึงถ้าตัดจากตรงเนี้ยออกไป อะไรเงี้ย ผมไม่มีปัญหาในเรื่องของการฝึกซ้อม การเดินทาง โอเค การใช้ชีวิต หรือว่าการอยู่คนเดียวอะ ผม ผมว่าผม ผมรู้สึกสนุกด้วยในการแบบทำอาหารแต่ละครั้ง
อ่า
ในการอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ
ได้ให้ได้ใช้ชีวิตใหม่
มัน มันเป็นแบบอ่า ชีวิตใหม่ ๆ ที่แบบเราอยู่เราไม่เคยทำ เราอยู่เราไม่เคยสนใจเลยว่าแบบแม่เราทำกับข้าว แต่ว่าเราก็นั่งรอที่จะกินข้าว แต่ว่ามาตรงเนี้ยมัน
อ่า
มัน
มันเริ่มตั้งแต่กระบวนการแรกเลย
ใช่ มัน เรารู้ว่ามันเป็นยังไง มันจะไปแบบไหน
อ่า
แล้วเราจะได้กินอร่อยขนาดไหน คือแบบเราจะรู้ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแรก ๆ ก็ยอมรับว่าทำครั้งหนึ่งก็นานเหมือนกัน นาน นานด้วยไม่อร่อยด้วย คือ อา แต่หลัง ๆ ก็
อ่า
รู้วิธีว่าแบบอันนี้ ๆ ๆ ส่วนใหญ่ก็จะจำจากพี่ หรือว่าเปิดในเน็ต อะไรเงี้ย ก็จะดูว่าทำยังไง อะไรเงี้ยแต่ผมว่า
ตอนนี้ เมนูอะไรที่มั่นใจที่สุดในตอนนี้มุ้ย
ตอนนี้ครับ สปาเกตตี้พี่
สปาเกตตี้
ก็มันน่าจะง่ายสุดแล้วแหละแต่ว่า
อ่า
อาหารถ้าอาหารถ้าพวกกะเพราอะไรเงี้ย ผมว่าแม่งก็แล้วแต่ดวง <laughs>
<laughs> มีงี้ด้วย
ไม่เข้าใจเหมือนกันนะบางที
แสดงว่า
ทำเหมือนกันเลย
ยังไม่อยู่มือยังไม่อยู่มือ
ใช่มันทำเหมือนกันคล้ายๆกันเลย
อ่า
ไม่อร่อยอ่ะบางวันแบบโอ้โหกลมกล่อมกินได้ได้แบบกินได้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอก อืมอยากจะถามใหม่นิดนึงครับ ว่าใหม่ในสมัยที่เราเป็นนักฟุตบอลนะครับจนกระทั่งเราเลิกแล้วขึ้นมาเป็นผู้ช่วยโค้ชผูกพันกับฟุตบอลมาตลอดวงการฟุตบอลไทยไม่เคยไม่เคยมีนักเตะที่ก้าวขึ้นมาถึง
ครับ
จุดนี้เลย
ใช่ครับ คืออยู่เมืองไทยคือไม่มีอะไรที่เป็นอะไรที่ท้าทายเขาแล้วครับ จริงๆก็คือ แต่ว่าเขาเขาก้าว ข้ามจุดยิ่งใหญ่เกินไปคือมาอยู่ถึงลาลิก้าเลย คือเป็นลีกที่ จะดีที่สุดในโลกเลยก็ได้ครับก็คือเขาจากไทยลีกก้าวเข้ามาเลยคือมา
มันเป็นก้าวข้ามที่ใหญ่
ที่ใหญ่มากครับ ก็คือเขาแต่ผมเชื่อว่าเขาทำได้ครับ ด้วย ฝีเท้าอย่างธีรศิลป์ครับ
ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมท้อหรือว่า หมดหวังหรือว่ามัน มันไม่มีอะไรจะต้องแบบ ทำแล้วอะไรเงี้ย คือคือผมก็ยังเต็มที่ยังยังรู้สึกสนุกกับแบบฟุตบอลที่ผมเจอถึงแม้ว่า โอกาสในลงสนามโอกาสการลงสนามมันมันอาจจะไม่เยอะอะไรมากมายแต่ว่า ผมก็ยัง สนุกกับ เนี่ยแหละสิ่งที่ผมเรียนรู้ใหม่ๆมันเหมือน วิถีฟุตบอล ที่ ที่ผมไม่เคยเจอว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มัน มันสามารถ เก็บ มันสามารถจำแล้วก็สามารถเอาสิ่งเหล่านี้ไป ไปทำหรือว่าไปพัฒนา ทั้งตัวผมเองด้วยแล้วก็เอาสามารถไป บอกคนอื่นๆได้ด้วย
เมืองทองทีวีของเราก็ต้องขอบคุณภาพข่าว
นั่นแหละมันก็รู้สึก
แล้วก็สกู๊ปดีๆที่ถูกส่งตรงมาจากสเปนนะฮะ
แบบ
ถ้าไม่มีทีมงานคุณภาพจากสเปนนะครับ แฟนคลับทางเมืองไทยของเราก็จะไม่ได้ทราบข่าวข่าวของมุ้ยธีรศิลป์แดงดากันเลยล่ะครับ เมืองทองทีวีของเราก็ต้องขอบคุณทีมงานจากสเปนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ